ผมพบกับสิ่งใหม่ ที่เต็มไปด้วย พลังแห่งพลังผมจะทำให้ดูนะครับพลึบ ขั้นแรกดูดวิญญาณก่อน ดูดมหาเวทดูดดาว แล้วก็แปลงร่างปุ๊บ แล้วก็เดินมาเลยครับดาบสีทองพองภัย มับ อือหือ โคตรโหดดูครับพลังของผมลดอยู่นะครับตอนนี้ เดินมาแล้ว เรียบร้อยเก็บของโอ้โหมันอยู่ข้างบน เราไม่ได้เล่นสายยิงแต่เราจะเล่นสายดาบ อ่ะลงไปแล้วก็ลงมา เรียบร้อย นี่ครับพลังผมลดอยู่ตอนนี้ ก็จะยืนเท่กลางสายฝน ว่า โอ้ย พลังเทพนะครับทีนี้ แสงวาบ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 เลือดไปหมด อ๋อสายฮิวครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเฮือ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 ใช้เวลานานมากอะเฮือเฮือ สุดยอดจริง อืม อืมโอ้โหดูดาบแรงแค่ไหน ปึ้ม ไป มาแล้วมันตกใจกันหมด มันตกใจกันหมด ตกใจกันหมด อืม บับไปเลย จงยอมฟิโลลาบซะ นี่ไง เห็นไม่สู้หรอกครับชอบพระ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ เราก็จะมาฮิวเลือดกันโชว์อีกหนึ่งผลงาน ด้วยการแสงสะท้อน ตรงนี้มันจะเหมาะ เอาเลย เพื่อ เอา ไม่มี จบละ เดี๋ยวยัง อันนี้เราจะเก็บนะ เราจะเอาลองเอาก้อนสีฟ้ามาเล่นปึ้ง ลองใช้ดูไม่เคยใช้เลยนะครับ ฮึบ อืมอ๋อมันคือตัวนี้นี่เอง แล้วเราก็ ฟุบ เลือดของข้า จงกลับมาเลือดของข้าจงกลับมา เพื่อฮ่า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 พลังอันเหลือลาย ด้านมืดที่มองไม่เห็นข้ามีกล้องส่องทางไกล ส่องดูผีอืม ไฟไม่ขึ้นครับเอาแล้วครับจบคลิปนี้กันไปแบบงามๆ